สวัสดีครับทุกคนเบลเองนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวนี้เลยแท็บเล็ตใหม่ล่าสุดจาก Honor คือ Honor Pad 9 นั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 10,990 บาทนะครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่จอใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ Entertainment แล้วก็การทำงานมากๆด้วย แต่แบรนด์นี้เนี่ยจะคุ้มกว่าแบรนด์อื่นนะครับใน rate ราคาเท่ากันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาแถมปากกามาให้ด้วย แล้วก็แถมเคสมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มมากๆนะ เพราะแบรนด์อื่นเนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อแท็บเล็ตมาเครื่องหนึ่งเนี่ยผมว่ามีอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะครับ คือเรื่องของ Entertainment แล้วก็เรื่องของการทำงานนะครับผม มาดูในเรื่องของ Entertainment กันก่อนเลยนะครับ Honor Pad 9 เนี่ยเขาให้หน้าจอมาที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ถึง 12.1 นิ้วเลย พร้อมกับ refresh rate ที่ 120 Hz ด้วยนะครับทำให้รู้สึกถึงความ smooth แล้วก็เนียนตานะครับเวลาเราใช้งาน ถึงหน้าจอเขาจะใหญ่มากๆนะครับ แต่ความคมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้จอมาถึง 2.5K ด้วยกัน ก็จะเป็นจอที่มีความละเอียดแล้วก็คมชัดมากๆ ให้สีสันที่สวยงามนะครับ เหมาะกับการเอามาดู YouTube ดู Netflix นะครับ Entertainment ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องหน้าจอเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของระบบเสียงมาให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีลำโพงมาให้ถึง 8 ตัวด้วยกันเลยนะครับ อยู่รอบๆตัวเครื่อง เวลาเราเอามาดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็จะรู้สึกถึงความ surround ของเสียงนะครับ ถือว่าดีมากๆนะ คือตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่เสียงดีนะครับผมแบบพอใช้งานแล้วมันฟินๆอ่ะ เวลาเราเอามาดูหนังดู Netflix หรือแม้แต่ดู YouTube หรือว่าปัดแค่ TikTok ก็เถอะ
ที่นี่ไม่มีใคร รีบเข้ามาข้างในเร็วเข้าครับ
และอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับสำหรับสายที่เน้น Entertainment ต่างๆเนี่ยก็คือเรื่องของความจุนะครับที่เขาใส่มาให้ถึง 256 กิกนะครับผมในราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับแน่นอนว่าเราอาจจะอยากโหลด Netflix มาเก็บไว้ดูในเครื่องนะครับเวลาเราออกไปต่างจังหวัด เราโหลดหนังโหลดเพลงนะครับโหลดเกมมาไว้ในเครื่องนี้ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของ Entertainment มากๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้นี่เกมแบบขนาดใหญ่มากนะอย่างเช่นโหลด Genshin มาเนี่ยก็หลายกิกเลยนะเกมใหญ่มากๆนะครับสมัยนี้เกมโคตรใหญ่เลยอ่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อแท็บเล็ตมาทำงานทำอะไรได้บ้างมาดูกัน ด้วยความที่ Honor เนี่ยเขามีหน้าจอขนาดใหญ่มากๆนะครับทำให้เราใช้ฟีเจอร์ในการแบ่งหน้าจอได้ง่ายมากๆด้วย คือมันใช้ได้อย่างจริงจังเลยนะครับ ซึ่งเวลาจะใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนะครับ ก็จะมีแถบที่เป็นรูปขีดเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ เวลาเราเลื่อนหน้าจอเนี่ยก็สามารถเลื่อนไปด้านซ้ายหรือว่าไปด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วก็วางไปเลยนะ พอวางไปปุ๊บใช่ป่ะเขาก็จะมีอีกหน้าหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเปิด 2 จอได้นะครับผมพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ 2 แอปพลิเคชันแบบลื่นๆเลยนะ หรือว่าเราจะเปิดแบบหน้าต่างลอยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อใช้ทำงานตอบแชทต่างๆนะครับ หรือว่าจะดู Netflix ดู YouTube อะไรเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย พอหน้าจอมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบทำอะไรก็ได้อะทีนี้มาดูในเรื่องของปากกาที่เขาแถมมาให้กันบ้างนะครับโดยปกติแล้วรุ่นก่อนๆนะครับเขาไม่มีแถมปากกามาให้แบบนี้นะ แต่ว่าคนนี้เขาใจดีอะแบบว่าแถมปากกามาให้เลยนะครับ ในราคานี้คือแบบไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย อย่างแรกที่น่าสนใจสำหรับปากกาของรุ่นนี้นะครับ ก็คือเราสามารถวางมือทับบนหน้าจอ แล้วก็ขีดเขียนไปได้เลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็จะตอบโจทย์คนที่เขียนบนแท็บเล็ตบ่อยๆนะครับ หรือว่าใครที่ใช้งานสเก็ตภาพต่างๆเนี่ยก็จะตอบโจทย์เขามากๆเลยใช่ปะแต่ในเรื่องของ latency นะครับ หรือว่าความหน่วงในการเขียนอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ กับของแถมมาให้แบบนี้ จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ดี มันก็ยังมีความหน่วงอยู่ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่มชินแล้วนะ พอมันเริ่มชินเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเคอยู่นะ ทีนี้มาดูในฝั่งของ gaming กันบ้างนะครับ สายเล่นเกมนะครับ กับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจป่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ซึ่งเป็น CPU ที่เร็วแล้วก็แรงพอสมควรเลย ส่วนใหญ่นะครับเกมที่เล่นบนแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะถือหน้าจอแล้วก็เล่นแบบนี้แน่นอนนะ เพราะว่าน่าจะลำบากน่าดูนะ ส่วนใหญ่น่าจะต้องใช้จอยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นเกมที่รองรับจอยเป็นส่วนใหญ่นะครับถึงจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอามาเล่น ROV โดยที่ใช้หน้าจอใหญ่ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดคิดว่ามันถนัดเนี่ยก็ลองได้นะ แต่ส่วนตัวผมว่า มันไม่เหมาะนะ <laughs> ก็เล่นเกมที่ใช้ จอยได้จะดีกว่านะครับ อย่างเช่นเกมนี้นะครับผมอย่าง Devil May Cry นะครับผมที่เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งออกมานะก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่กราฟิกสวยมากๆนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับเกมนี้ได้สูงสุดเลยนะครับ แล้วก็เปิด 60 fps ได้ด้วยนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยถือว่า feeling มันคือแบบ ความ smooth เลยอะ smooth แบบ smooth จริงๆนะครับ ดีมากๆนะครับเกมนี้ มีใครใช้แท็บเล็ตเล่นเกมโดยที่ใช้จอยบ้างนะ มีเกมไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ จะได้ลองไปหาเล่นดูนะครับ โอเค โดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มกับราคามากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะ เพราะว่าแน่นอนนะครับเขาแถมปากกามาให้หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ แถมเคสมาให้ด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะต้องมีก็คือเรื่องของคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธนะครับ หรือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่แบบว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นโน้ตบุ๊กได้นะครับ หรือจะเป็นคีย์บอร์ดที่แบบบลูทูธเฉยๆก็ได้นะครับ แค่หาที่ตั้งแล้วก็ใช้คีย์บอร์ดบลูทูธไปแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการใช้แท็บเล็ตทำงานเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผม เอาเป็นว่าใครอยากได้แท็บเล็ตที่แบบว่าราคาดีนะครับ จอใหญ่จอคมนะครับ CPU แรงเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะผมแรงขนาดไหนก็ถือว่าเล่นเกมได้ลื่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยก็คือแบบ คือมันเป็น feeling ที่ลื่นมากๆนะครับผม จริงๆ Honor เนี่ยเป็นตัวที่ทำ ROM ออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เขามี Google Play Service มาให้อยู่แล้วนะครับ โหลดแอปผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยก็ Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ บวกกับแรมอีก8 กิกนะครับผม ลื่นๆเลยนะครับ ใช้งานได้ลื่นอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วตัวแรมเนี่ยบวกเพิ่มได้อีก 8 ด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ตัวนี้เขาจะขายตามหน้าร้านทั่วไปนะครับผมโน้ตออนไลน์เนี่ยเขายังไม่ขายนะ แต่ว่าในอนาคตน่าจะมีนะครับ แต่ผมก็ไปหาร้านที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผม ยังไงก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็เป็นร้านที่น่าเชื่อถือได้เนาะ โอเคสำหรับคลิปรีวิววันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าเนาะ บ๊ายบาย